สวัสดีครับ
นี่พาท่องเที่ยวดอยสุเทพนะฮะ
ใช่ครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ
ครับผม
ก็คือพวกเราได้มาเที่ยวก็คือเหมือนเป็นการจะทำวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ตามมาเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ขึ้นกันเลยป่ะ
มาเลยครับ เอา
และนี่ก็คือจำนวนคนที่มาเที่ยวดอยสุเทพวันนี้นะครับก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับตาม
นี่อากาศหนาวมากนะครับ ถ้ามาแล้วจะรู้สึกว่าเย็นมากเลยฮะ
จี้ stop ก่อนไหมเอา
พูดทำไม
นะครับอันนี้ก็ทางเดินขึ้นนี่มีประมาณกี่ขั้นครับพี่โจอี้
อ๋อประมาณสัก438ขั้นครับ ผมนับมาเมื่อกี้ครับ
438ขั้นไม่รู้มันมั่วหรืออะไรเราก็ ลองมากันเองก็ได้นะครับ
ไป ตอนนี้ระยะทางมันไกลฮะ ต้องเดินสู้ต่อไปครับ
ถ่ายเด็กวะ และระหว่างทางเดินขึ้นนะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์จาก กลุ่มชาวเขาหรือว่าดอยคนดอยนะครับเกี่ยวกับ ขายตาม ระหว่างทางขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเขาจะวางขายเป็นระยะระยะครับตามทางขึ้นจนไปถึงชั้นบนสุดเลยนะครับ
ของ
ตอนนี้อุณหภูมิคาดว่า
จะประมาณสัก2 องศานะครับ ตอนนี้มันช่างเย็นซะเหลือเกินนะฮะ
หนาวนะครับตอนนี้คือหนาวแต่อุณหภูมิจะน่าไม่น่าจะ ไม่รู้ดิแต่รู้ว่าหนาว
แต่รู้ว่าเหนื่อยครับตอนนี้ทั้งเหนื่อยทั้งหนาวครับ
ทั้งหนาวทั้งเหนื่อยเลย
โครงการ History Love Share ค่ะ ขอบคุณนะคะ สนใจส่งทุนสร้างเรียนให้เด็กยากจนไหมคะ
มันเหนื่อยจริงๆครับ ผมมองตรงครับ นะครับเหลือนิดเดียวครับเส้นทางของเราจะ
เกือบจะถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับผมอันนี้ไหนลองถ่ายลงไปข้างล่างซิว่าตอนนี้เราเดินมาได้ไกลขนาดไหนแล้วครับ
โอ้โหช่างไกลซะเหลือเกิน
ก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับป้าเดินไปต่อจะได้เสร็จ ปกติเขาชอบเป็นเทนแต่นี่ชอบอันนี้ชอบกังนัมสไตล์ ใส่ โอ้ยปวดขามากเลย
อีกไม่กี่ขั้นนี้ครับก็จะถึงแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ที่ดีนะครับตามผมมาเลย
คอร์รัปชันของการเมืองก็จะไม่เกิดนะครับหาก มีการศึกษานะครับผม
ว่า เราร้อนหาดิ
ดูแต่กันค่ะฝากน้ำใจต้านทานภัยหนาวค่ะ หน้าหนาวแล้วนะคะถ่ายรูปกับพี่ก็ได้นะคะ
ในที่สุดตอนนี้เราก็ถึงทางชั้นบนแล้วนะครับ ก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพวร วิหาร สุเทพราชวรเราวิหารถึงแล้ว นี่นะครับ ถ่ายไปข้างบนด้วยนะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆภายในข้างบนนะครับ ก็จะมียักษ์อยู่สองตนนะครับ ระหว่างทางขึ้นครับซ้ายและขวา
นี่ครับ ถ้ามาเชียงใหม่แล้วไม่เที่ยวดอยสุเทพคือยังมาไม่ถึงนะครับผม
ใช่ครับยังมาไม่ถึงนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะฮะ
ถึงไม่ถึงยังไงสังเกตได้ง่ายๆดูจากคนที่ถ้ามาถึงแล้วเขาจะมีเสียงหอบครับผม ถ้าไม่หอบนี่มาไม่ถึงนะครับดอยสุเทพ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดข้างบนนะครับ ดูรอบๆนะครับผม จะมีชาวต่างชาติเยอะแยะเลย มาเดี๋ยวไปรอบๆ
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆพระธาตุดอยสุเทพนะฮะตามมาเลยครับ
เดี๋ยวรอบๆก่อนดิ
อันนี้คือบรรยากาศบริเวณรอบๆของพระธาตุดอยสุเทพชั้นบนสุดเลยนะครับผม ก็จะมีผู้คนมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดไว้ให้สักการะพระพุทธรูป นี่ครับน่าสนใจมากเลยเป็น ใหญ่นะครับ ดูบริเวณภายด้านในนะครับ
มันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับผมเพิ่งเคยมาเห็นจริงๆตั้งแต่ผมมาเชียงใหม่ครับผมเพิ่งเห็นครับ
สามารถเข้าไปตีได้เลยนะครับผม ไปดูบริเวณอื่นต่อ <coughs> ต้องสาธิตให้ดูก่อนปะ
เชิญนะครับพี่แดดเชิญเลยครับเชิญ นะครับ นะฮะ
บริเวณระฆังเขาก็จะมีแต่ละมีนักกษัตริย์นะครับที่ติดอยู่ภายในบริเวณ ระฆังนะครับ ก็น่าจะตีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม ใหญ่มากและหนามากครับ
ดึกดื่นจนป่านนี้ฉันก็ยังนอนไม่หลับ เดินออกไปนั่งนับดูดาวเรียงรายนับร้อยพัน นี่มันคือความเหงาหรือเปล่า อยากถามดวงจันทร์ฉันไม่รู้ว่านี่คืออะไร แต่เธอรู้ฉันคิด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 ถึงเธอใช่หรือเปล่า อย่าให้ฉันเหงาฉันเหงาฉันเหงามันทรมานหัวใจ เธอคงจะคิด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 ถึงฉันอยู่ใช่ไหม เธออยู่ไหนมาปรากฏกายสักที โสดนานเกินไปแล้วหัวใจอยากมีเจ้าของ อยากมีคนมาจองมาเป็นเจ้าของหัวใจ โสดนานๆอย่างนี้คนมันเหงา รอนานๆคงไม่ไหว ขอแค่ใครสักคนมารักฉันที
โอ้เช่ โสดนานอย่างนี้ก็เลยต้องนอนคนเดียว กี่คืนกี่ครั้งที่ฉันต้องนอนคนเดียว อยากมีคนเข้ามารัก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 ฉัน และก็คอยห่วงใยฉันทุกวัน มองดาวบนฟ้ามันคงไม่เจอเธอมานั่งบนนั่งเพ้อคงไม่มีวันได้เจอต้องออกไปค้นออกไปหาจนกว่าฉันจะได้เจอเธอคนที่แสนดี
โสดนานเกินไปแล้วหัวใจอยากมีเจ้าของ อยากมีคนมาจองมาเป็นเจ้าของหัวใจ โสดนานๆอย่างนี้คนมันเหงา รอนานๆคงไม่ไหว ขอแค่ใครสักคนมารักฉันที โสดนานเกินไปแล้วหัวใจอยากมีเจ้าของ อยากมีคนมาจองมาเป็นเจ้าของหัวใจ โสดนานๆอย่างนี้คนมันเหงา รอนานๆคงไม่ไหว ขอแค่ใครสักคนมารักฉันที โอ้ โสดนานเกินไปแล้วหัวใจอยากมีเจ้าของ อยากมีคนมาจองมาเป็นเจ้าของหัวใจ โสดนานๆอย่างนี้คนมันเหงา รอนานๆคงไม่ไหว ขอแค่ใครสักคนมารักฉันที ดึกดื่นจนป่านนี้ฉันก็ยังนอนไม่หลับ